ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ขอรับการประเมิน นางวรรณพร ณัฐสน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตระการพืชผล สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางวรรณพร ณัฐสน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี คุณวุฒิทางการศึกษา วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก จิตวิทยาและการแนะแนว จากสถาบันการศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี วุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา นางวรรณพร ณัฐสน บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูคศหนึ่ง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูคศสอง สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตระการพืชผลจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สิบ ปี แปด เดือน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามที่กคศกำหนด มีดังนี้ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่ที่หนึ่ง กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทะเบียนของสถานศึกษา หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตร หัวหน้างานกิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาด หน้าที่ที่สอง กลุ่มงานอำนวยการ นางวรรณพร ณัฐสน ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้างานบุคลากร หัวหน้างานประกันคุณภาพการศึกษา หัวหน้างานนิเทศ ติดตามและประเมินผล หน้าที่ที่สาม กลุ่มงานยุทธศาสตร์และแผน ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้างานนโยบายและแผน งานข้อมูลสารสนเทศ การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ครูวรรณพรมีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูวรรณพรได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูวรรณพรมีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง จนสามารถสร้างแรงบันดาลใจในทุกๆด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ครูวรรณพรมีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดที่ยอดเยี่ยม ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูวรรณพรมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้ในการแก้ปัญหาและการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาถัดไป ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อการแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ครูวรรณพร มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ครูวรรณพรมีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ครูวรรณพรมีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ ด้วยการนำนักเรียนเข้าร่วมการอบรม และการพัฒนาตนเองในโครงการต่างๆที่สถานศึกษาได้ดำเนินการขึ้น การปฏิบัติงานและผลปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ครูวรรณพร มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูวรรณพร มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล มีการประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน โดยมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การจัดตั้งศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา การออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ครูวรรณพร ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาและให้คำแนะนำ ปฏิบัติงานด้านวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา โดยใช้ขั้นตอนพัฒนางาน พี ดี ซี เอ อีกทั้งยังมีการร่วมงานกับภาคีเครือข่ายอยู่สม่ำเสมอ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ครูวรรณพรได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน จากการสร้างเครือข่ายในการร่วมกันจัดกิจกรรม องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูวรรณพรมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาการ ตลอดจนวิธีการสอน และการนำผลการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ครูวรรณพรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร เพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่วนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่อง การส่งเสริมการอ่านของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มกศน.ตำบลตระการ โดยกิจกรรม อ่านทุกวัน บันทึกทุกคืน เนื่องจากนักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มกศน.ตำบลตระการ ขาดพื้นฐานด้านการอ่าน ทำให้การเรียนรู้ในวิชาอื่นๆเกิดปัญหา และการเรียนได้ล่าช้า ซึ่งการอ่านนี้ถือเป็นทักษะที่สำคัญและมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างยิ่ง เพราะถือเป็นทักษะที่ผู้เรียนใช้แสวงหาสรรพวิชาการต่างๆ ผู้ที่มีนิสัยรักการอ่าน และมีทักษะในทักษะการเรียนรู้
และแสวงหาการอ่าน ย่อมแสวงหาความรู้
และศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และศึกษาเล่าเรียน
สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอ่านไปใช้ในการพูดและการเขียนได้เป็นอย่างดี ครูผู้สอนจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะการอ่านด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คืออ่านทุกวัน บันทึกทุกคืน เพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่านของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกลุ่มกศน.ตำบลตระการ